พ่อบอมใหญ่เทียบหน้าพ่อบอมดูดิ ใหญ่มากเลย วันนี้โรงเรียนปิด
หนูยิ้มหนูแย้มอยู่ปออะไรแล้วอ่ะ
ยิ้มแย้มอยู่ปออะไรคะบอกเพื่อนปอหนึ่ง
มันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ ทำไมมาอยู่ตรงนี้เป็นมนุษย์ถ้ำเหรอ
yimyam TV
ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้นะครับพ่อแม่ปุ๋ยจะพาหนูยิ้มหนูแย้มไปเที่ยวเกาะวันนี้นะครับเราจะไปเที่ยวเกาะเจมส์บอนด์ไอซ์แลนด์นะครับนี่นั่งเรืออยู่นะเห็นไหม
เที่ยวเกาะ
นี่นั่งเรืออยู่เลยดูโหเป็นเรือหางยาวนะครับนั่งลงนะไม่ยืนนะโอ้โหลมเย็นเลย เราขึ้นเรือที่สามช่องนะครับจังหวัดพังงานะครับ bye bye หน่อยโบกมือหน่อยโบกมือหน่อยโอ้โห นี่ตอนนี้หนูยิ้มใส่อะไรนะปลอกแขนเราไหนขอดูหน่อย นี่เป็นปลอกแขน แบบนี้เลยข้างๆนี้นะครับเป็นป่ากงกลางนะเห็นไหม อ่าแถวนี้ก็จะมีปูมีกุ้งมีปลาบางชนิดนะครับมีน้ำขึ้นน้ำลงนะน้ำลงพอน้ำลงปุ๊บเราก็จะเห็นเป็นแบบดินเป็นโคลนเลยนี่อ่าตอนนี้นะครับเราจะเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเกาะปันหยีก่อนเกาะนี้นะครับก็คือจะมีหมู่บ้านที่อยู่บนน้ำนะครับมีสนามฟุตบงฟุตบอลมี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีโรงเรียนอยู่ในนั้นด้วย
โรงเรียนอยู่ในนั้นเลยหนูยิ้มแย้มจะลองไปอยากให้เขาไปดูนะครับว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงนะครับ
อ่าเดี๋ยวติดตามดูเลยนะคะเป็นยังไง
อ่า เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงเกาะปันหยีแล้วนะครับเกาะนี้นะครับก็จะมีชุมชนนะครับที่อาศัยอยู่ในน้ำเลยนะเห็นไหมบนน้ำเลย
ว้าว
หมู่บ้านอยู่ตรงนี้เลยนะครับโอ้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงตอนนี้นะครับเรามาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเห็นไหมเราขึ้นมาตรงเนี้ยตอนนี้เราใช้ชีวิตอยู่บนน้ำ และนี่เป็นบ่ออะไรครับลูก
ทะเลแน่เลย
เออมีหอยแมลงภู่อะไรอยู่นี้เขาเป็นแบบว่า เบาะไว้อันนี้นะ มีปลากระลังด้วยนี่ดูดิ เฮ้ยสวย นี่นะของจริงนะดูดิเผาใหญ่ไหมเขาไว้ทำแบบว่าเป็นนี่ไงของฝากเขาเอาเปลือกที่มาทำมาเคลือบมาขัดสวยมากดูดิโอ้ยนี่สวยมากโอ้นี่นี่เขาทำเอามาทำเป็น นี่ที่ตักข้าวดูดิ โอ้แถวนี้นะครับเขาก็จะมีร้านต่างๆนะครับให้เราซื้อเสื้อซื้ออะไรมานี่
มีเครื่อง
ของฝากอะไรอย่างงี้
มีเครื่องประดับอะไรด้วย
เครื่องประดับอะไรด้วยเพียบเลยโอ้ดูนี่โบบายไหมเผยโห หนูยิ้มแย้มดูโมบายสวยๆเพียบเลย
โอ้สวยมาก
เป็นของฝากได้โอ้ดูดูมีเขาตากปลาไว้ด้วยปลาอะไรไม่รู้
ปลาปลาซีปลาเสียด
ปลาเสียด
ครับผมทำ
อ่า
มันเหมือนบัต
ปลาเค็มอร่อย
เขาเรียกเขาว่าทำปลาเค็มอร่อยโอ้โหอย่างเงี้ยน่าซื้อกลับไปบ้าน
อ๋อทำปลาเค็ม เขาทำที่ดักดักอ่าดักสัตว์ทะเลอ่ะดัก
อ่านี่มี
แม่เว้ยทำไมมัน
ปลา
ที่ทำที่ดักสัตว์ทะเล
อันนี้เป็น ไข่ของ
ดักสัตว์ทะเลเห็นไหม
ดักปู
อุปกรณ์หาปลาไข่มุกสวยๆทั้งนั้นเลย
แม่มุก อันนี้มุกจริงเหรอ
แบบนี้เขา
อันนี้อะไรนะครับ
จริงหมดเหรอ
นี่มุกเปลือกหอย อันนี้มันของจริงเลยเหรอครับเนี่ย
เปลือกหอยแบบ ไม่ใช่มีตัวหอยแบบนี้
โอ้สวยมากเลย
แล้วเขาเอา ออกมาจากหอยได้ยัง
ค่ะนี่เขาก็แกะออกมา
อย่างนี้เลย
นี่โอ้โหตรงนี้เป็นน้ำนะเป็นตอตอตอไม้
แต่ที่ถามว่าป้าป้านี่ไอเขาตอป้าปามาจากในเมืองเหมือนกัน
บ้านนะ โอ้โห
ตอนใกล้ๆ ระยะ
ดูสินี่คือนอนอยู่ในนี้เลยนะคะใช้ชีวิตกินนอนอะไรอยู่ในนี้เลยค่ะมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะที่นี่นะดูสิ น่ารักอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะอืมนี่ไงหนูแย้ม
ถ่ายไหม เป็นไข่มุก
เป็นไข่มุกสองสีเลยนะคะนี่อันนี้คือไข่มุกเห็นไหมอยู่ข้างใน
เขามีที่ติด
เปลือกหอยโอ้นี่ใหญ่มากตรงนี้สวยมากเลยอ่ะตัวใหญ่ๆแล้วเอาแนบหูไว้เหรอคะ
อ๋อ
อ๋อแนบหูไว้มันจะมีเสียงป๊าป๊า ยิ้มมีไหม
เฮ้ยมีจริงหรือยัดมาดูดิ
แนบหูไว้โอ้ยจริงเหรอ นี่ แนบหูอย่าแนบไว้
นี่ขอลองหน่อย
เอ้ยมีเสียงจริงๆไหน โอ้มีเสียงจริงๆ
หอยนี้ก็มี
โอ้หอยนี้ก็มีค่ะนี่นี่คือหอยเบี้ยเป็นที่เขาใช้แทนเงินตราสมัยก่อนพ่อบอมใหญ่เทียบหน้าพ่อบอมดูสิ
เนี่ยพี่แม่ปุ๋ย
ใหญ่มากเลยเนี่ยเนาะเขาขัดมันทำสีเคลือบ
เขาเคลือบมาแล้วเหรอ
ไม่ค่ะมันธรรมชาติเลยค่ะ
อะไรเรียบร้อยแล้ว
นี่เหรอ
ธรรมชาติจ้า
อ๋ออ๋อมันเงาได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้นี่ธรรมชาตินะ อันนี้ อันนี้เขาจะขัดเป็นลายแต่อันนี้
อืมอันนี้ธรรมชาติ
อ๋อ
ธรรมชาติจ้ะธรรมชาติเลย
อ๋อเพราะมันขัดไม่ได้มันเป็นลายอย่างงี้
ค่ะอันนี้ก็ขัด
นี่สีจากธรรมชาติเลยนะคะโอ้ยนี่มีสีม่วงอันนี้ก็สีจาก
เฮ้ยนี่สวยนะเพราะว่า
อ่าเบี้ยม่วงเบี้ยม่วงธรรมชาติกับนี่นี่
ธรรมชาติเลยเหรอคะนี่ นี่สีธรรมชาติเลยนะ
นี่บางคนก็ไปติดฝาผนังนะ ติดฝาผนังนี่ไปตั้งใน
อ๋อ
เหมือนปลาดาวเลยอ่ะ
ห้องน้ำตั้ง
อือค่ะโอ้ยปู
เช้าเช้า
ใช
ปู
่
อันนี้ปูสดๆนะไม่ใช่อันนี้
เนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ของปลอมนี่ของจริงเลยค่ะ
ถ้าผมอยู่ใกล้นะผมจะซื้อใหม่เลย
แย้มทอน
เอาสีหนึ่งเอาหนึ่งอันค่ะหนูเอาสีนี้หรอ
อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่ขอดูหน่อย
แย้มใส่ให้หน่อย
หนูแย้มใส่เลยเดี๋ยวมันจะ
อ่านี่
มามามา
ตกหายหนูแย้ม
นี่คุณป้าใจดีนะคะ
มาเดี๋ยวป้าใส่ให้
นี่
นี่ลดแลกแจกแถมเลย
ร้านนี้เลย
อันนี้มันจะ
ใส่ให้
ใส่เลย
ยาวเนาะลูกใส่ได้ไหมอันนี้
นี่มีผักสวนครัวใบมะกรูดมีตะไคร้ด้วยนะโอ้นี่ต้นคือโหระพากะเพราอะไรมีหมดเลยนี่เขาก็มีถังขยะด้วยนะโอ้มีว่านหางจระเข้ด้วยอะตรงเนี้ย นี่ตรงนี้เป็นน้ำหมดเลยนะคะมีของขายข้างทางเป็นทางเดินให้เราเดินชมดูเป็นตรงนี้นะคะเกาะปันหยีนี้ส่วนมากเขาจะเน้นขายของฝากไม่ว่าจะเป็นของกินของเล่นของใช้อะไรต่างๆนะคะ โอ้นี่มีตู้เติมเงินด้วยอะเติมเงิน เติมออนไลน์นี่ไงจ่ายอะไรต่างๆเนี่ยจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็มีหมดเลยตรงนี้โอ้มีร้านขายของชำด้วยนะคะที่นี่ไอติมก็มีดูสิ เห็นไหมพอเราระหว่างทางก็จะเป็นน้ำเลยนะน้ำทั้งหมดเลย โอ้มีปลา เป็นการถนอมอาหารเอาปลามาตากนะคะมีร้านขายก๋วยเตี๋ยวด้วยนะอยู่ในเนี้ย ขายก๋วยเตี๋ยวขายน้ำ นี่ดู นี่แขวนเสื้อนี่ไงร้านขายอาหารตามสั่งอะไรก็มีค่ะโอ้ร้านขายของเล่นก็มีนะเด็กๆดูสิมีรถเป็นลูกโป่งดูมีปีโป้มีเซี่ยงไฮ้มียำยำช้างน้อยด้วยอึ๊บนี่ตอนนี้เรากำลังจะมาเดินมาเหมือนเป็นจุดชมวิวนะคะ นี่เกาะปันหยี นี่ไง หนูมีน้ำพริกมีอะไรขายเยอะแยะเลย
อันนี้น่าสนใจอยู่นะ
ไปเลย
เด็กๆรู้จักรู้จักไหมคะรู้จักไหม
สวัสดีค่ะบ๊ายบายบายเพื่อน
รู้จักไหม
บ๊ายบาย
รู้จัก
ค่ะนี่เจอเพื่อนด้วยรู้จักยิ้มแย้มด้วยที่เกาะนี้ก็รู้จักยิ้มแย้ม
ถ่ายรูปไหม
สวัสดีค่ะ เออนี่รู้จัก มีเพื่อนรู้จักด้วยมีขายไก่ทอดด้วยนะที่นี่มีข้าวเหนียวด้วยนะโอ้โหแม่ปุ๋ยมาจากเชียงใหม่ก็ได้กินข้าวเหนียวที่นี่เหมือนกันนะโอ้โหเจอเพื่อนเพื่อนด้วยนะ
เย่ เย่เลย เย่
ค่ะเย
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย้
บ๊ายบายนี่สวัสดีค่ะ
เออ บอกมือเลยบอกมือเลย
เจอเด็กๆด้วยพาหนูยิ้มหนูแย้มมาโรงเรียนนะคะนี่คือโรงเรียนนะนี่เจอเด็กๆมาหาหนูยิ้มหนูแย้มเลยโรงเรียนเกาะปันหยีค่ะแต่ตรงนี้คือเขาปิดนะคะวันนี้
เรียนเกาะปัน
หนูยิ้มหนูแย้มอยู่ปออะไรแล้วอ่ะ
โรงเรียนปิด ยิ้มยิ้มแย้มอยู่ปออะไรคะบอกเพื่อนปอหนึ่งนี่หลังจากที่เราไปโรงเรียนมาเสร็จแล้วโอ้หนูยิ้มหนูแย้มบอกเจอปลาอู้ปลาอะไรแหลมมากเลยอะ
นั่นปลาทงปลาทงแม่
ปลาทงอ๋อ
แม่ปุ๋ยจะไปสนามบอลใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะปลาแล้วเราไปสนามบอลนี่ก่อนที่จะไปสนามฟุตบอลนะคะแม่ปุ๋ยก็นี่แวะซื้อของฝากที่ร้านดาราน้ำพริกกุ้งเสียบแม่ปุ๋ยชิมดูนะเมื่อกี้อร่อยมากค่ะนี่ในที่สุดเราก็มาเจอแล้วนะคะสนามฟุตบอลลอยน้ำเนี่ยเห็นไหมเห็นสีขาวๆไหมคะมันคือโกนะสองฝั่งและตรงเขียวๆตรงกลางมีเส้นเส้นไหมคะนี่คือแบบเล่นกันนะนี่เด็กๆเข้าไปละนี่เดินผ่านน้ำเลยนะคะโอ้โห นี่เป็นทุ่นนะ นู่นเลย โอ้แม่ปุ๋ยลงไปแล้วนะ เป็นน้ำเลย โอ้โห โอ้โห เป็นสนามฟุตบอลจริงๆนะไม่ใช่เล็กๆนะใหญ่เหมือนกันนะ แต่นี่เจอเด็กๆเด็กๆตามกันมาด้วยดูสินี่หนูยิ้มตัวแย้มมาถ่ายรูปด้วยนะคะ นี่ตรงกลางสนามฟุตบอลเลยหนึ่งสองสามเย้บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปเที่ยวเกาะอื่นกันต่อนะครับ โหบรรยากาศดีมากใครเตะฟุตบอลนี่คือเตะแรงๆปลิวไปนู่นเลยต้องว่ายน้ำไปเก็บ
ว่ายน้ำไปเก็บลูกบอล
โอ้โห นี่ตอนนี้นะครับเรา มาถึงแล้วนะครับเกาะเจมส์บอนด์ไอแลนด์นะครับหรือ เรียกว่าเกาะตะปูนะครับเห็นไหม เห็นลักษณะเหมือนตะปูไหม อ่าอยู่ตรงกลางเลยเดี๋ยวจะถ่ายให้เห็นชัดๆนะครับเรามาขึ้นมาที่เกาะตะปูแล้วนะครับหรือว่าเกาะเจมส์บอนด์ไอแลนด์นะครับตัวนี้ก็เป็นแบบหาดเล็กๆหินย้อยเต็มเลยดูดิ หินมันย้อยลงมานู้นเนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ ทำไมมาอยู่ตรงนี้เป็นมนุษย์ถ้ำเหรอโหเป็นมนุษย์ถ้ำ ที่อยู่กลางทะเล
ตอนนี้แม่ปุ๋ยจ่ายค่าบัตรเข้าเรียบร้อยแล้วกำลังจะเดินบันไดขึ้นไปบนเขาโอ้โหบนเขาจริงๆนะเขาก้อนหินนะเดี๋ยววิ่งไปตามหนูยิ้มหนูแย้มก่อนดูพ่อบอมนั่งก้อนหิน โอ้โหดูนี่ไงนี่ไงเมื่อกี้ที่พ่อบอมบอกว่าตรงนี้ไงที่เขาเรียกว่าเป็นเกาะตะปูมันเหมือนตะปูตอกๆลงไปสบายไหมคะ
มีสี่สิบห้าขั้นเดินขึ้นมา
โอ้โหมีสี่สิบห้าขั้นเหรอคะบันไดเหนื่อยเหมือนกันเนาะ
เดินตั้งแต่ลง
นี่ไง
ตั้งแต่เป็น
นี่ไงที่เขาบอกว่าตะปู
ใช่ค่ะ หนูแย้มจะกระโดดลงมาเหรอคะ
ไม่ใช่เชียวว่ายังยืนบนนี้เลยที่ไม่จับอะไรได้
โอ้โหยืนบนนี้นะเป็นก้อนหินเล็กๆและไม่จับอะไรเลย
ลงดีกว่า
ลงมาเลย
ลงก็ง่ายมาก
<laughs> หลังจากขึ้นมาเสร็จก็จะเป็นทางลงละโอ้ยิ้มแย้มดูสิ
แล้วเราจะลงไปเล่นน้ำยังไง
นี่ปุ๋ยตรงนี้สวยดีอะแล้วถ่ายรูปหน่อย
อ่าตรงนี้สวยอ่ะยืนเลยยืนเลย
แล้วลงไปเล่นน้ำยัง
มันเดี๋ยวไม่มีเดินตรงนี้ค่ะขวามือตรงนี้
ยิ้มเร็วยิ้มเร็วมากับป๊าป๊าเร็ว
ถ่ายรูปก่อนนะเอาหนึ่ง
แย้มเร็วไม่มีรูปนะเร็วเอาแมสออกนะ
สองสาม
เดี๋ยวกันนะกัน
หนึ่งสองสามโอ้ยิ้มแย้มก้อนหินอยู่ สองฟากฝั่งเลยอะก้อนหินดูมีเถาวัลย์
ระวังก้อนหินถล่มนะ
ใช่ค่ะระวังก้อนหินล้มนะโอ้นั่นไง
เร็วไปเร็ว
ไปแล้วเจอแล้ว
ลงฝั่งนู้นเลย
นี่คือเหมือนนี่ไงเดิมเป็นเป็นหนึ่งของเกาะนี่ไงคลื่นซัดเจมส์บอนด์ อ๋อ ป๊าป๊าใช่หนังเจมส์บอนด์มาถ่ายที่ตรงนี้นะคะ
อ่านาเลย
ใช่ค่ะหนูยิ้ม ได้ลงน้ำแล้วเหรอในที่สุดหนูยิ้มก็ได้ลงน้ำโอ้เมื่อกี้ที่หอยที่เราซื้อไงได้ลงเล่นน้ำทะเลแล้วจริงๆแล้วนะคะเราไปกันดีกว่าไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันอีกเกาะหนึ่งนะคะเราจะเดินกลับทางเดิมเลยค่ะโอ้โห
ไปเร็วไปเร็ว
ฝั่งนี้สูงมากเป็นเขาพิงกันเออนั่นไงมันชื่อว่าเขาพิงกันโอ้โหเป็นเส้นอย่างนี้เลยเหรอ
ที่จริงมันเป็นเขาอย่างนี้เป็นเขาอย่างนี้แหละแล้วอันฝั่งเนี้ยมันหลุดปึ๊บมันก็เลยเป็นเขาพิงกันอย่างนี้เลย
อ๋อมันหลุดมันเอ็นลงมา
เออมันเอ็นมันเป็นล้มอ่ะ
อุ้ยยังกับมีคนไปตัดเลยเนาะมันมันแบบเป็นเส้นตรงเนาะดูสิ เขาพิงกัน มันเป็นสองอันเห็นไหมคะ เป็นสองอันนะพิงกันมันจะเห็นช่องว่างตรงนี้ไงยิ้มแย้มยิ้มแย้มจะเดินขึ้นไปเหรอมาแล้วมาแล้วปุ๊บ
โอ้ เอ๊ะมาเร็ว
อุ้ยอุ้ยยิ้มแย้ม ไม่ขึ้นเหมือน
มาตามป๊ามาเนี่ยทางเนี่ยหนูยิ้มมาเลยไม่ตกมันจะตกได้ไงล่ะลูก
น้ำน้ำไหล มีน้ำด้วยยิ้มแย้มมาแล้ว
ยิ้มมาเลย โอ้โห
และตอนนี้นะคะหนูยิ้มหนูแย้มก็มาเล่นน้ำที่สระ ว่ายน้ำเย้พ่อบอมกับแม่ปุ๋ยก็จะลงโอ้โหพ่อบอมว่ายไปแล้วโอ้โหเป็นเต่าเลยพ่อบอมเป็นเต่าเลยหนึ่ง
เฮ้ยหนาว
สอง สาม โอ้โห ไปแล้วไปแล้วไปแล้วดุกดุกดิกดุกดิกดุกดิกดุกดุกดิกดูเป็นลูกหมาหนึ่ง สอง สาม โอ้โห เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะกระโดดลงไปบ้างนะหนึ่ง สองสาม หนูแย้มไปเกาะขอบสระแล้วโอ้แล้วมีตรงนี้น้ำตกเล็กๆเออน่าจะเป็นของเด็กเนาะเบบีอย่างเงี้ยก็เล่นได้แล้วอันก็ยืนใช้เท้าเดินอย่างเงี้ยค่ะ อุ๊บโอ้โหหนูยิ้มไปแล้วโอ้ยนี่เป็นน้องหมาเหรอ
ว้าว หนึ่งสองเริ่ม
กำลังว่ายน้ำไปหาหนูยิ้ม ว้าวโดนเลย ไปเอาไปเอาไปเอาเลยหนึ่ง
จะเล่นแล้วนะ
สอง สาม เร็วยิ้มแย้ม เร็ว มาแล้ว โดนโอ้โหดึงผมเปียเลยเป็นตอนนี้เป็นปอกขาแล้วไม่ใช่ปอกแขนแล้วนะ โอ้โหว่าย อ้าวหนูยิ้มมาโอ้เร็วหนูยิ้ม เร็ว โอ้ยโดนโดนท่วมโอ้โห แล้วโอ้โห โดนจับเลยโยน
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม โอ้โห หนูแย้มอยากเล่นไหมโอ้วันนี้แดดออกแล้วสนุกสนานมากๆเลยค่ะมันเป็นสระว่ายน้ำคือมีตั้งแต่แบบไซส์ของเด็กเล่นเนาะแล้วก็ลาดชันลงมาตรงนั้นก็พอบอมก็สามารถเล่นได้โอ้โหเป็นปอกขานะไม่ใช่ปอกแขนแล้วนะ มันก็จะจมสิ มันก็จะจมสิ เอา ปึ๊บโอ้ยืนเหรอ ว้าวตัวนี้ยืน โอ้โหยืนในน้ำยืนแบบ ต้องสะบัดขาอยู่ตลอดเวลาเลยพ่อบอมวิ่งในน้ำไงหนูแย้มวิ่งในน้ำอ่ะเอาว่าวิ่งอะวิ่งในน้ำนะตอนนี้วิ่งในน้ำนะ
เดี๋ยวต้องเตือน
อึ๊บอ่า
ที่จริงแบบนี้ไม่ดีนะเพราะอะไรรู้ไหม
อันตราย
ถ้าขามันชี้โดนหนูยับลองทำขาชี้โดดู เนี่ยเห็นไหมพอขาชี้โดแล้วเป็นยังไงหน้า
หัวก็หน้ามันก็ลงน้ำไงใช
หน้ามันลงเลย ที่จ่ริงอย่างนี้อันตรายนะครับ
โอ้ดูแย้มดูแย้มโอ้โหมีเบาะ มีเบาะมีเสื้อชูชีพติดเสื้อเลยอะไรนะมีที่ชวนแม่ปุ๋ยไปตรงนู้นเพราะว่าเรามีที่อยู่เหรอ ตรงไหนตรงไหนตรงไหน เธอจะทำอะไร เธอจะทำอะไรฉันรู้นะ ว้ายนั่งได้เลยนั่งเลยค่ะ โอ้โห ยืนอย่างนี้เลยไปเร็วเดี๋ยวยิ้มเดินรอบๆเลย โอ้ยโอ้ยจะลงจะตกจะตก ตุ่มตุ่มตุ่มเดี๋ยวไปล้าง ตุ่มโอ้โหเดินเดิน โอ้โหดูยิ้มกระโดดแล้วลึกเห็นไหมมันลึกโอ้ตุ่มตุ่มตุ่ม ตุ่มตุ่มตุ่มโอ้โหเดินมาเลยตุ่มตุ่มตุ่ม ตุ่มตุ่มอย่างนี้ละเอาหนูแย้มมาแล้วหนูแย้มมีตัวช่วยตลอดเลยอ่ะเอาหนูแย้มจะเอาแต่ด้านหลังอีกละ ตอนนี้หนูแย้มจากมีข้างหน้านะตอนนี้มีข้างหลังแทนเป็นหลังเต่าเลยอ่ะดูดิ
แล้วเหมือนเราย้ายที่อยู่ได้นะ
ฮะ
เขาเขาบอกว่า แถวนี้มีงูเยอะ
อ๋อเหรอคะ
ไปแล้วเราต้องย้ายที่อยู่
อ่ะฮะไปที่ไหนดี
เดี๋ยวนี้จะมีสึนามิเข้ามานะ
อ๋อ แล้วคะ โอเค
กำลังมา
อ่ะ
ตอนนี้
ไปสึนามิกำลังมาเราต้องหนี
เร็ว
เร็ว
เร็วเร็ว
ไปเร็วช่วยด้วยรอหน่อย ช่วยด้วย รอหน่อย ช่วยด้วยรอหน่อย เต่าเต่าตัวน้อย วันนี้อากาศดีวันนี้อากาศดีนะคะเดี๋ยวหลังจากเล่นน้ำเสร็จแล้วก็จะไปเดินที่ชายหาดแล้วลองดูนะว่าทะเลจะเล่นได้หรือเปล่านะคะ